อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศวันนี้คุณหรีดพามาชิมขนมอบฝรั่งเศส หอมนมเนยนำเข้า at PASTRY ARCHITECT ให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอน โดยเฉพาะครัวซองได้ทำการพัฒนาเป็นปี แป้งหอมนุ่มกรอบนอกเบาๆ ใครชื่นชอบช็อกโกแลตต้องเป็น Double C และช็อกโกแลตฟองดองสอดไส้ด้วยมัทฉะ Summer Palette ทาร์ตผลไม้ตามฤดูกาลเช่นบลูเบอร์รี่เชอร์รี่ ตามด้วยเครื่องดื่มยูสุไอซ์ทีชาดำผสมกับส้มยูสุและไอศกรีมโฮมเมดอร่อยชื่นใจ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
ตอนนี้หลีก็อยู่กับคุณสุดารัตน์ชัยสาร Founder and Executive Pastry Chef ของ Pastry Architect คุณดาวค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านของเรา Pastry Architect นั้นมีความเด่นเลิศพิเศษยังไงคะ
ก็เราเรียนจากที่ฝรั่งเศสนะคะ มาเปิดร้านของเราเอง โดยใช้วัตถุดิบนำเข้าคิดสูตรโดยให้คนไทยเป็นหลัก
ค่ะ เมนูอะไรคะที่ภูมิใจนำเสนอ
เป็นตัว Double C ค่ะ ด้านล่างจะเป็นทาร์ต dark chocolate นะคะ แล้วข้างในจะมีคาราเมลซอส มีตัวเนื้อเค้กชาไทย ด้านบนครีมคาราเมลช็อกโกแลต
เจ้าของใส่ใจลงไปเลยว่าผ่าออกมาแล้วโอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะคะ เมนูต่อไปอะไรจ๊ะ
เป็น Summer Palette นะคะ ทาร์ตผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ
ทาร์ตบลูเบอรี่กับทาร์ต
เชอรี่
เชอร์รี่
ตัวทาร์ตก็กรุบกรอบหอมเนย ด้านล่างจะมีอัลมอนด์ครีม แล้วเรามีครีมมัสคาโปเน่ค่ะ
เลิศจริงๆรสชาติมันกลมกล่อมมากเลยนะคะต่อจากทาร์ตไปไหนจ๊ะ
เป็นอัลมอนด์ครัวซองค่ะครัวซองเราใช้เวลา
ค่ะ
develop ประมาณ 1 ปีครึ่งนะ ตัวแป้งข้างนอกจะกรอบ แล้วก็ข้างในจะนุ่ม เป็นโพรงเบาหอมเนย
และเนยของเขานำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วก็ on top ด้วยอัลมอนด์เอาต่อจากอัลมอนด์ครัวซอง
Danish ค่ะ ตัวนี้จะเป็น praliné Thai tea เราจะใช้แป้งครัวซอง
ใส่ชาไทยลงไปอันนี้ต้องกินเลยเลยขอบอกเลยนะคะ เครื่องดื่มละจ๊ะ
Signature ของเรานะคะจะเป็นยูสุไอซ์ทีใช้ชาดำนะคะ shake กับตัวสูตรยูสุของเราค่ะ ตัวนี้เป็นมัทฉะอะโฟกาโต้ค่ะ เราใช้ไอศครีมวานิลา เป็นวานิลามาดากัสการ์ขนมของเรานะคะมีให้เลือกหลากหลายค่ะ ประมาณ 10-20 อย่างค่ะ เรามี 2 shop นะคะ ที่บางปะอินอยุธยาสามารถใช้ฟินเดลิเวอรี่ของ local อยุธยาได้ค่ะ ถ้าเป็น LINE MAN ก็จะมีที่รังสิตคลอง 3ค่ะ
ดังนั้นวันนี้หลีต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศ เริ่มกันตั้งแต่เมนู Double C Summer Palette ที่ Pastry Architect ให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Pastry Architect สาขาบางปะอินอยุธยา ตั้งอยู่ที่ถนนสายเอเชียบางปะอินอยุธยาขาเข้ากรุงเทพ ร้านอยู่ติดถนนสายเอเชีย ตึกเป็นปราสาทสีเหลือง อยู่ก่อนถึง FN Outlet ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Pastry Architect ทั้ง 2 สาขา มีอะไรพิเศษพิเศษให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะน้องดาว
สำหรับลูกค้า AIS ทุกท่านนะคะ ซื้อขนมหรือเครื่องดื่มทุก 1,000 บาท รับฟรีชา 1 pot ค่ะ สามารถเลือกรสอะไรก็ได้ ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นี้เท่านั้นนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:20 น.ช่อง 3 กด 33 ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ